โฟร์โมส โอ้ จังคุย ไผสิอยากเล่นนำอะ เฮ็ดดีๆ แน่ แพตตี้ อะ เอา โอ้ย เหี่ยเบิด
โฟร์โมสนะแพ้อีหยังก็ได้ ตามสบาย แพ้แดด แพ้อีหยังเบิด
ขาลาย
ขาลาย
<laughs> มาม่าลงออกมา
กิโลขาลาย
เอา เอา
กิโลบ่ได้ขาลาย
เอานี่
กิโลขาลาย บ่แม่น
เขาบ่ได้ขาลายคือเจ้า
เขาบ่ได้ขาลาย คือขาลาย ปาโตโฟร์โมส แล้วเนี่ยคือขาหักเลย คือขากรีดออกมา
มันบุกเฮ้ย
อันเฮาเคยเป็นได้ เนี่ย เหลี่ยม เหลี่ยมอยู่โรงเรียน
ใส่ขาแพตตี้นะ ขาแพตตี้กับลายใส่
ลายคือกัน ลายคือกัน
มานี่ มานี่
แค่หยัง แอบกินน้ำ นั่น เอาก็ โอ้ย ปิดเปิด ปิดเปิด
มาพี่
พอ พอเบิ่ง
เอ้ย เอ๊ะ เจ้าจะกินบะปะแหละ
โอ้ย โฟร์โมส
เพราะว่าเธอหยัง
ก้นใหญ่แท้ <laughs> มากิน มากิน
ก้นใหญ่คือแม่ม่วน อะไรเนี่ย อ้วนคือแม่ม่วนแหละ
มากินได้ไหม กินเบิดได้นี่
ไปเจ้ากินเบิดโลด มันบ่กิน มันจะเข้ากระลุม
โฟร์โมสมากินเนอะ อิ่มแล้วบ่
ໂອ້ໂຫ.
ເອົາ ເອົາ. ໂອ້ຍ.
ເຮັດ ເຮົາວ່າພໍ່ໝົດນະ ກະໂດດແຮງນະ ມາໜ້ອຍເພດ.
ກິນເອງອະ.
ປາດ ຕົ້ນນະ.
ຕົກຢູ່ດອກ.
ເບິ່ງແມ່ເລືອດໄຫຼ.
ຊິໄປໃສໝົດ?
ໄປຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນໂຕໂສ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍນະ ໃຫ້ມັນ ອັນນັ້ນນະ ໃຫ້ມັນຫຼິ້ນ ມັນມັກຫຼິ້ນໂສ້ນີ້ແຮງ.
ມາກິນນະແມ່.
ກະໂດດດຶງດຶງດຶງ. ລີຈະໄປ.
ຢ່າໄປໃສ?
ຄຸຍຕໍ່.
ມານີ້ ຫັນເວົ້າ ເວົ້າດູ ເວົ້າກ່ອນ ເວົ້າກ່ອນ. ໂອ້
ແມມ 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 ແມມ
ໂອ້ຍ ໂຟໂມດ.
ແມມ ແມມ
ໂອ້ຍ.
ໄປເກັບໂສ້ ເກັບໂສ້ຜູ້ໄປ.
ນັ້ນອອກບໍ່ໄດ້ບັດນີ້.
ມັນອ້ວນ ກໍຕີໄປເກັບ.
ຂີ້ມູກ ທຸເລດອີ່ຫຼີ ເຊັດແນ່ ເຊັດຂີ້ມູກແນ່. ໂອ້ ຈັກເປັນຫຍັງ. ໂຟໂມດ ໂອ້ ຈັ່ງຄຸຍ ໃຜຊິຢາກຫຼິ້ນນຳອະ. ໂອ້ຍ ສະບາຍຄັກ. ພາກັນເບິ່ງຫຍັງ? ບໍ່. ເບິ່ງຕິກຕັອກໂຟໂມດນະ.
ເອົາ ໄມ່ເອົາ ດູຕິກຕັອກອັນນີ້ນີ້ ເຈັບປ້ຳ ເຈັບປ້ຳ.
ທຳໄລ ຂີ້ມູກອອກບໍ່ແລ້ວບໍ່? ຂີ້ມູກອອກເບິດຍັງ?
ເปิ้ນ.
ໃຄມາ ໃຄມາ?
โอ้ย โอ้ ไปตักน้ำช่วยหน่อย ปะ ไม่มีใครสนใจ คนสวย เอาเบิ่งหยัง
ฮะ
ใส่ยายจันนะ
เออ อาคุณเออด้วยกันนะ
บายบาย เอ้ย สิไปแล้ว บายบายหน่อย บายบาย แพตตี้ บายบายหน่อย บายบายพร้อมกัน เออ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปซักผ้าก่อน